สวัสดีครับผมบอสนะครับวันนี้นะครับผมจากเรือนที่แบบมีหลายๆเรือนเนี่ยผมคัดมาเหลือ2เรือนนะครับเป็นเรือนหน้าปัดขาวสายหนังนะครับที่เป็นเรือนที่เพื่อนๆชอบถามมาประมาณว่า ถ้าอยากได้นาฬิกาแนวแบบหน้าปัดขาวสายหนังดูเป็นเรือนไหนดีหรือว่าอาจจะอยากได้นาฬิกาที่อยากจะใส่นาฬิกาออโต้เรือนแรกเป็นสายหนังแนะนำเป็นเรือนไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันเนี้ยคัดมาให้เหลือ2เรือนแล้วก็เป็น2เรือนที่คิดว่าถ้าเพื่อนๆซื้อเนี่ยไม่น่าจะมีวันตายหมายถึงว่าระยะยาวเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่ได้ตลอดเวลาคือมันจะไม่ตกรุ่นเลยหน้าตาเขาเนี่ยนะจะเป็นออกแนวแบบ timeless เลยนะครับ เรือนแรกนะครับพาไปดูเลยนะครับ Hamilton Khaki Field Murph นะครับ38 มิลนะครับเรือนนี้จะเป็นหน้าปัดสีขาวนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่อินในเรื่องของหนังเนี่ยนะครับ Interstellar เนี่ยทางหนังเนี่ยหรือว่าทางแบรนด์เนี่ยที่เขาไป cooperate กันเนี่ย เขาจะเริ่มแรกมาด้วย 42 มิลก่อนนะครับซึ่ง 42 มิลเนี่ยเป็นต้นฉบับของเขานะซึ่งในตัวเข็มเนี่ยนะครับมันจะมีอักษรมอสอยู่แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่น 38 มิลหน้าปัดดำแล้วก็ล่าสุดที่ทำออกมาหน้าปัดขาวเรือนเนี่ยมันจะไม่มีอักษรมอสนะครับก็เอาใจคนที่รู้สึกว่า ใส่ 42 มิลแล้วรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปนะอยากได้ขนาดเล็กลงอันนี้ผมก็เชียร์มากๆเลยว่าหน้าปัดขาว 38 มิลเนี่ยก็สวยไม่แพ้กันแล้วก็ขายดีไม่แพ้กันเลยนะครับ ดูหน้าตาเขาใกล้ๆกันนะครับอย่างแรกที่เห็นเลยนะครับกระจกเนี่ยมันทำมาจากเป็นกระจกแบบโค้งนะครับเวลาเรามองหน้าปัดเนี่ยก็อาจจะดูแบบไม่ค่อยเคลียร์นะครับเพราะว่าในส่วนตัวหน้าปัดเนี่ยเขาทำออกมาให้ออกแนวแบบ khaki feel นะครับออกแนวแบบ military นิดนึงนะครับผสมผสานความวินเทจนะครับแล้วก็ตามหลักชั่วโมงเอยนะครับเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเอยเนี่ยก็จะออกแนววินเทจนะครับแล้วก็เรือนนี้นะครับจะไม่มีวันที่นะครับหรือเราจะเรียกว่าเป็น by date ก็ได้หลายคนอาจจะเรียกว่า no date ก็ได้เหมือนกันนะครับ เรือนนี้ที่ผมชอบก็คือมันเป็นนาฬิกาที่ใส่ในทุกงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแบบออกงานใส่ทั่วไปจะใส่ลุยแบบ ปานกลางเงี้ยนะครับใส่ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวเรือนตัว case size ต่างๆเนี่ยทำออกมาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็แน่นหนานะครับอย่างตัวด้านข้างตัวเรือนเนี่ยการขัดแต่งก็ไม่เน้นความเงามากมายนะครับก็จะออกแนวด้านๆนิดนึงนะครับตัวเม็ดก็ออกแนวค่อนข้างใหญ่นะครับตัวนี้จะเป็นไม่ใช่เป็นเม็ดเกลียวนะจะเป็นแบบเม็ดดึงแล้วก็สามารถตั้งเวลาได้เลยนะครับ ส่วนตัวสายเนี่ยจะทำออกมาเป็นสายลักษณะสายหนังวัวนะแล้วก็เย็บตะเข็บสีขาวนะครับแล้วก็ลักษณะสายเนี่ยก็จะเป็นแบบปั๊มลายหนังออกมาเป็นแบบหนังจระเข้นะครับส่วน buckle ก็จะเป็น buckle แบบด้านๆหน่อยนะครับตีตาโลโก้แบรนด์แฮมิลตันซึ่งผมว่านะในงบแบบสวิตช์เริ่มต้นเนี่ยถ้าใครมองหานาฬิกาหน้าปัดขาวสายหนังเนี่ยยังไงผมก็ต้องเชียร์เรือนนี้ที่สุดแล้วนะครับ ตัวเครื่องดีนะเป็น H10 นะครับการสำรองพลังงานของเขาอยู่ที่สูงสุด 80 ชั่วโมงละแล้วก็ชุดใหญ่เป็นนิวครองด้วยนะครับนิวครองก็คือการที่เราจะใส่ในระยะยาวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต้านสนามแม่เหล็กหรือว่าความทนทานอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นเบอร์ต้นๆของนาฬิกากลไกที่ใช้คุ้มค่ามากๆนะครับที่ใช้นิวครองนะครับ อันนี้คือเรือนที่1นะครับ อันนี้อยู่บนข้อมือผมนะครับ ข้อมือผมอยู่ประมาณ 6.3 นิ้วนะครับ เวลาใส่เรือนนาฬิกาเคสไซส์ 38 มันก็จะค่อนข้างที่จะดูพอดีมากๆนะครับโดยส่วนตัวข้อมือประมาณผมแล้วก็โดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็ชอบใส่นาฬิกาประมาณนี้นะครับ 38 มิลไม่เกิน 40 มิล โดยส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เรือนนี้ก็จะเป็นหนึ่งเรือนที่ผมเคยทำคลิปไปแล้ว แล้วก็เคยเอามาจับเปลี่ยนสายเป็นสาย steel ด้วยนะครับ ซึ่งสวยมากนะ สาย steel ที่ผมเลือกใช้จะเป็นของทางแบรนด์ Strapcode นะ ซึ่งถ้าเป็นสายแท้ที่ติดตัวเรือนมาของ Murph เลยเนี่ย ตอนนี้มันยังไม่มีขายแยกนะครับ มันยังไม่มา ผมก็เลยเอาของStrapcode ที่เขาเอามาใส่กับAlpinist นะครับ เอามาใส่กับ Murph นะครับ เพิ่งใส่ได้พอดีเป๊ะนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปแยกไปละนะครับ เพื่อนๆสามารถ ไปดูคลิปได้นะครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยนเป็นสาย steel นะ อันนี้คือ Hamilton Khaki Field Murph นะครับ 38 มิลในหน้าปัดสีขาวนะครับ เป็นรุ่นล่าสุดนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้คัดสุดๆเลยนะครับ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับแบรนด์ Orient เนี่ยก็ฐานการผลิตเนี่ยก็อยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะครับ เรือนนี้ก็จะเป็นเรือนล่าสุดของผมของทาง Orient เลยนะครับ ที่ผมหยิบมานะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมเลือกมาเป็นของตัวเองเพราะว่ามันตีตาด้านหลังเนี่ยมันเป็นคำว่า Made in Thailand นะครับ แล้วผมชอบในรูปแบบโมเดลนี้ด้วยนะครับ โมเดลนี้เป็นโมเดล Sun Moon นะครับใน case size 42.5 นะครับ ฟังเหมือนใหญ่นาฬิกาเดรสนะ แต่เอาจริงๆ คือมันไม่ได้ใหญ่อะไรเลยนะครับ lug to lug มันไม่ได้กลางมากนะครับ เรือนนี้ที่ผมชอบก็คือราคาเขาไม่แพงนะครับ ราคา 18,500 เนี่ย ถ้าเกิดหักส่วนลดอะไรแล้วก็อยู่ในประมาณแบบหมื่นกลางๆ อย่างเงี้ย กับลูกนาฬิกาหลักล้านอ่ะเพื่อนๆลองดูหน้าปัดเขาใกล้ๆดู คือมันโหดมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งของการวางหลักต่างๆนะครับ หลักชั่วโมง ตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีนะครับ ในช่องวันกับวันที่อย่างเงี้ยนะครับ เราจะเห็น detail ที่มันละเอียดแล้วก็ไม่เหมือนกันเลยนะครับ อย่างช่องวันที่อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะโชว์ตัวเลขแบบ3ช่องเลยนะครับ แล้วก็เวลาเรามองวันที่เนี่ยเราก็ต้องมองช่องกลาง ซึ่งผมว่ามันคลาสสิกมาก แล้วก็ในช่องวันอย่างเงี้ยนะครับ หรือเราจะเรียกว่าวันสัปดาห์เนี่ย ก็จะเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ในช่องวงกลมเนี่ย มันก็จะมี detail อันซับซ้อนมากมายนะครับ ซึ่ง ไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่ในนาฬิการะดับราคานี้นะครับ ส่วนตัวฝาหลังเอยอะไรเอยเนี่ยก็จะเป็นการโชว์กลไกของเครื่อง Caliber F6B24 นะครับสำรองสูงสุดอยู่ที่ 40 ชั่วโมงโดยประมาณนะ แล้วก็เรือนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตดูอะ ถ้าเกิดใครมีนะ มันจะแตกต่างกับเพื่อนๆแน่นอนว่าตัวสายของเขาเนี่ยจะเป็นสายหนังแบบเงาที่ผมมาเปลี่ยน เริ่มแรกเดิมทีของเรือนนี้นะครับสายเขาเนี่ยมันจะออกแนวแบบสีดำนี่แหละนะครับ แต่มันจะไม่เงาขนาดนี้ อันนี้ผมหยิบของอีกรุ่นหนึ่งมาใส่ ซึ่งผมชอบมากชอบกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามันเป็นสายเงาอ่ะ พอมันได้กับตัวเรือนนาฬิกาที่มันเงาอ่ะ มันดูเงา มันดูแบบหรูไปหมดเลยนะครับ มันดูแบบเฮ้ยเหมือนเป็น Sun Moon Limited อะไรประมาณนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวสายของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นในแนวแบบสายแบบปานพับแบบปีกผีเสื้อนะ ซึ่งในตำแหน่ง ตัวสั้นเนี่ยจะอยู่ฝั่ง 6 นาฬิกา แล้วก็ตัวฝั่งยาวจะอยู่ตำแหน่ง 12 นาฬิกานะครับ ซึ่งเวลามันใส่อยู่บนข้อมืออ่ะมันก็จะออกแนวแบบปลายสายเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งข้างในตัวเรานะครับ ซึ่งก็จะโชว์ตาโลโก้แบรนด์จะออกประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราดันไปขยับไปสลับสายจุดนี้กับจุดนี้สลับปุ๊บเนี่ยตาโลโก้แบรนด์มันจะพลิกคว่ำนะครับ แล้วเราจะใส่ไม่ค่อยถนัดนะครับ อันนี้เขาดีไซน์มาแล้วว่าให้มันใส่แนวนี้นะครับ ซึ่งการใส่แนวนี้ผมว่าเฮ้ยมันดูเท่ดีนะ แล้วก็มันดูคลาสสิกสุดๆเลยนะครับ ใครที่มีเรือนนี้อยู่แล้วเนี่ยอยากดูหรูหราไปอีกเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อสายเส้นนี้เปลี่ยนอีกเส้นหนึ่งนะครับ มันจะมีความเงากว่าตัวสายที่ติดตัวเรือนมาของเรือนนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจสามารถสอบถามได้นะสายหนังเส้นนี้นะ เส้นประมาณ 2,000 บาทนะครับ ก็จะมาทั้งบานพับแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเวลาเพื่อนๆใส่เพื่อนๆก็เปลี่ยนทั้งชุดได้เลยนะครับ แตกต่างอย่างเดียวก็คือความเงานี่เองนะครับ ถ้าใครที่แบบว่า ชอบแบบเดิมอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ผมว่าดีไซน์ของเรือนเนี้ยมันดูดีมากนะ เพื่อนๆลองดูด้านข้างตัวเรือน คือมันเงาหมดแล้วก็กระจกมันก็จะเป็นคล้ายๆเรือนเมื่อกี้นะครับ Murph ก็คือเป็นกระจกแบบ โค้งๆหน่อยนะ แต่เรือนเนี้ยมันจะออกแนวแบบเป็นเลนส์นิดหนึ่งนะ ก็ออกแนวแบบคลาสสิกมากๆอ่ะ ผมชอบมากเลยเรือนนี้นะ คือมันเงาไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ detail หน้าปัดเนี่ยมันสุดยอดเลยนะครับ คือฟังก์ชันหลักๆของเรือนเนี้ยมันจะมี 3 อย่างนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือในส่วนของตัว ช่องวันที่แล้วก็วันนะครับ ที่เราดูไปเมื่อกี้นะ แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งก็คือ Sun and Moon Sun and Moon เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนนาฬิกาที่บอก AM PM นะครับ มันจะไม่ใช่ Moon Phase นะ มันจะคนละแบบกัน Moon Phase เนี่ยบอกข้างขึ้นข้างแรม จะอ้างอิงตามเดือนเลยนะครับ แล้วก็ตามข้างขึ้นข้างแรมจริงๆเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถ set up ได้ตามเดือนนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Sun Moon เนี่ยมันจะบอกว่า เวลานี้เป็นช่วงกลางวันหรือว่ากลางคืนแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมว่าสวยมากนะครับ แล้วก็ตัวตาพระอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นสีทองสวยมาก แล้วถ้าเกิดเป็นตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดู อันนี้คือเที่ยงวันเนาะ บ่ายโมงนะ ถ้าเกิดพอแบบมูนมาเนี่ย หรือว่าตัวพระจันทร์มาเนี่ย มันก็จะมีดาวมาก่อนนะครับ แล้วก็จะเจอ เป็นพระจันทร์เนี่ยนะครับ แล้วก็หน้าของเขาเนี่ย มันเป็นหน้าแบบพระจันทร์แบบเหมือนจะยิ้มหรือเปล่าเนี่ย มันก็ออกแบบหน้าแบบคลาสสิกมากนะครับ ซึ่งผมชอบมากเลยนะครับ มันดูทำให้นาฬิกาเรือนนี้มันดูยกระดับความแบบความแพงไปอีกนะครับ คือเอาจริงๆ คือนาฬิกาเรือนนี้มันเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่คุ้มมากๆของแบรนด์ Orient แล้วก็ขายดีสุดๆด้วยเช่นกันนะครับ ใครที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถกดทำรายการได้เลยนะครับ ซึ่งพวกนี้มันจะมีของอยู่ตลอดอยู่แล้วล่ะนะครับ อันนี้ก็จะอยู่บนข้อมือของผมนะครับ อย่างที่เราดูกันเนาะอย่างเรือนเมื่อกี้เนาะก็ขนาดแบบ พอดีกับข้อมือ แต่พอมันเป็นเรือนเนี้ยมันจะค่อนข้างเต็มนิดนึงแต่ความเต็มของเรือนนี้บนข้อมือมันก็ไม่ถึงกับว่ามันจะใส่แล้วดูไม่สวยนะ คือคนที่แขนเล็กก็ยังสามารถใส่เรือนนี้ได้นะแต่ถ้าเกิดใครที่แขนประมาณผมอย่างเงี้ยหรือว่าใหญ่กว่าผมนิดนึงเนี่ยเพื่อนๆจะใส่เรือนนี้ค่อนข้างสวยเลยแหละนะครับ ใครที่มองหานาฬิกาหน้าปัดขาวสายหนัง แล้วก็อยากได้แบบ timeless ไม่อยากซื้อบ่อย ไม่อยากตามกระแสเนี่ยแนะนำ2เรือนนี้เลยนะครับ แล้วก็นะครับใครที่ต้องการ e-tax นะครับหลังวันที่ 16 ไปเนี่ยหรือว่าวันที่ 16 เนี่ยเริ่มต้นวันที่ 16 เนี่ยก็สามารถออก e-tax ได้เลยนะครับใครที่ซื้อวันที่ 16 แล้วก็ต้องการใบกำกับภาษีแบบ e-tax เนี่ยเพื่อจะไปลดหย่อนปีหน้าอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee เนาะก็กรอกตรงช่องขอใบกำกับภาษีนะให้ใส่รายละเอียดให้ครบทุกอย่างนะครับก็แค่นั้นเลยนะครับพอทำรายการเสร็จปุ๊บส่งของปุ๊บเดี๋ยว e-tax จะตามไปประมาณ 1-2 วันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก channel วิมลท่าแพก็ฝาก2เรือนนี้ไว้เท่านี้นะครับแล้วเราเจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ